ในซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ หลาย ๆ เรื่องมันจะต้องมีสักเรื่องที่มีการใช้คอนเซปต์เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลา และในคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงไอเทมสำหรับเดินทางข้ามเวลาของ มาสค์ไรเดอร์ กันนะครับ จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ก็มาเริ่มกันที่ Time Vent จากซีรีส์ Mask Rider Ryuki กันก่อนนะครับ เป็นการ์ดของ Mask Rider Odin Last Boss ของซีรีส์ที่บทบาทไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะครับ โดยโอดินก็ใช้การ์ดนี้เพื่อทำการแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีตนะครับ แต่ทำยังไงไม่รู้จิตของชินจิหรือ Mask Rider Ryuki กลับถูกส่งมาในอดีตเฉยเลยครับ เป็นช่วงแรกๆของซีรีส์ครับ แม้จะมีโอกาสแก้ไขอดีต แต่ว่าตัวของชินจิก็ถูกรีเซ็ตความทรงจำหลายครั้งทำให้ไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ครับไรเดอร์ที่ตายไปแล้วก็ยังตายเหมือนเดิมครับ และ Time Vent ก็ได้ถูกใช้อีกครั้งในซีรีส์ Mask Rider Decade ครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะแตกต่างจากในซีรีส์ริวคินะครับ เพราะหลังจากที่ใช้ไปแล้ว คนที่ใช้ก็สามารถเดินทางไปยังอดีตได้ครับ ผมก็เลยงงกับการทำงานของ Time Vent ว่าสรุปมันทำงานยังไง ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ทีนะครับ ดีไซน์ของการ์ดก็จะเป็นรูปนาฬิกากลับด้านนะครับ อารมณ์คล้ายกับเราส่องนาฬิกาบนกระจกอะครับ มันจะสะท้อนแบบกลับด้านเลยอะ Hyper Sector จากซีรีส์ Mask Rider Kabuto ครับ ก็เป็นไอเทมสำหรับเปลี่ยนคาบุโตะเป็นร่างสุดยอดอย่าง Hyper Form นะครับ ซึ่ง Hyper Sector ที่คาบุโตะใช้อยู่เป็น Hyper Sector ที่เดินทางมาจากอนาคตนะครับทำให้เรารู้ว่า Hyper Sector สามารถเดินทางข้ามเวลาด้วยตัวเองได้ครับ ส่วนคาบุโตะ Hyper Form ที่ทำการเดินทางข้ามเวลา ชุดเกราะก็จะเปิดออกเห็นเป็นชิ้นส่วนสีทองครับ ซึ่งเรียกว่า Hyper Clock Up นะครับทำให้ตัวของผู้ใช้สามารถเดินทางข้ามเวลาได้ครับ ดีไซน์ผมว่ามันคล้ายกับคาบุโตะ Sector นะครับ แค่ตัว body มันเป็นสีเงินเท่านั้นเอง รถไฟกาลเวลาจากซีรีส์ Mask Rider Den-O ครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่มีคอนเซปต์เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาแบบชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดนไลเนอร์ซีโร่ไลเนอร์หรือรถไฟขบวนอื่นๆ ล้วนแต่สามารถเดินทางข้ามเวลาได้หมดเลยครับ แต่ถ้าต้องการเดินทางไปยังช่วงเวลาแบบเจาะจง ก็จำเป็นต้องมีตั๋วครับ ถ้าไม่มีตั๋วนอกจากจะไปยังช่วงเวลาที่ต้องการไม่ได้แล้ว ก็ไม่สามารถขึ้นรถไฟได้ด้วยครับ ดีไซน์ก็แน่นอนครับว่ามีการอ้างอิงมาจากรถไฟชินคันเซ็นครับ แต่ของ Zero Liner จะมีการอ้างอิงมาจากรถไฟหัวจักรไอน้ำนะครับ นอกจากนี้รถไฟบางขบวนก็จะมีการผสมดีไซน์ของไรเดอร์ในซีรีส์ลงไปในตัวรถไฟด้วยครับ ประตูกาลเวลาจากซีรีส์ Mask Rider Kiba ครับ ก็เป็นหนึ่งในไอเทมที่อยู่ใน Castle Doran หนึ่งในผู้ช่วยหรือว่าพาหนะของคิบะครับ ดีไซน์ก็เป็นมังกรน่ารักน่ารักที่อยู่ข้างในปราสาทนะครับ เวลาตอนเปิดประตูเนี่ยมันก็จะเกิดแสงแสบตาขึ้นครับ แล้วคนที่เข้าไปในแสงนั้นก็จะสามารถเดินทางไปยังอดีตได้ครับ ในซีรีส์นี่เรียกได้ว่าเดินทางไปเปลี่ยนอดีตกันเป็นว่าเล่นเลยครับ ส่วนตัวผมเลยคิดว่าไอ้ประตูเนี่ยมันดูไม่ค่อยขลังเท่าไหร่ครับ เพราะว่าใช้กันบ่อยมากเลยอะ Time Ring จากซีรีส์ Mask Rider Wizard ครับ ก็เป็นหนึ่งในแหวนเวทมนต์ของ Mask Rider Wizard ที่เมื่อใช้แล้วจะสามารถเปิดประตูมิติเพื่อไปยังช่วงเวลาต่างๆได้ครับ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าวิสาดเคยใช้แหวนวงนี้ในซีรีส์หรือเปล่านะครับ แต่เคยเห็นวิสาดใช้แหวนวงนี้ใน The Movie ที่วิสาดเจอกับโฟเซ่ครับ คือใช้แหวนวงนี้เปิดประตูมิติส่งโฟเซ่กลับไปในช่วงเวลาของตัวเองครับ ดีไซน์ของแหวนวงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นนาฬิกาที่ข้างในมีมังกรอยู่ครับ โดยเข็มยาวก็จะเป็นปีกของมังกร และเข็มสั้นก็จะเป็นหางของมังกรครับ ผลไม้ทองคำหรือผลไม้ต้องห้ามจากซีรีส์ Mask Rider ไกมุครับ รูปร่างของผลไม้นี้ก็มีลักษณะเป็นแอปเปิลที่มีสีทองครับ ใครที่กินผลไม้นี้เข้าไปก็จะได้รับพลังมหาศาลเลยครับ ซึ่งหนึ่งในพลังที่ได้มาก็คือการเดินทางข้ามเวลานั่นนะครับ ใครที่เคยดูซีรีส์ของไกมุก็จะรู้ดีนะครับว่ามันเดินทางข้ามเวลายังไง แต่ใครที่ยังไม่เคยดู ผมไม่ขอ spoil แล้วกันครับ เพราะว่าซีรีส์เนี้ยแนะนำว่าดูเองจะสนุกกว่าครับ ถ้าโดน spoil ผมว่ามันจะหมดความตื่นเต้นลงอะครับ Time Road จากซีรีส์ Mask Rider Drive ครับ หรือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามาจาก The Movie ของ Drive อย่างภาค Surprise Future มากกว่านะครับ ซึ่งตัวร้ายของหนังเรื่องนี้อย่าง Mask Rider Dark Drive ก็เดินทางจากอนาคตมายังยุคปัจจุบันผ่าน Time Road นี่แหละครับ ดีไซน์ก็คล้ายกับรูหนอนขนาดใหญ่ที่มีความล้ำๆแบบอนาคตอยู่ครับ Time Machine จากซีรีส์ Mask Rider Zi-O ครับ เรียกได้ว่าเป็นพาหนะหลักของซีรีส์นี้เลยก็ได้ คือใช้บ่อยยิ่งกว่ามอไซค์อีกอะเป็น Time Machine ที่น่าจะเรียกได้ว่าสะดวกที่สุดแล้วละครับ คืออยากไปช่วงเวลาไหนก็ไปได้เลย ไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยด้วยอะส่วนดีไซน์คือผมพูดไม่ถูกจริงๆเลยอะคือมันไม่เหมือนยานพาหนะเลยครับ ถ้ามองมุมเนี้ยมันเหมือนกับคนที่กำลังจะทำท่าสะพานโค้งมากกว่าครับ คิดว่ามันเหมือนอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนดีไซน์ในร่างหุ่นยนต์ ถ้าตัดส่วนหัวทิ้งไปนี่คือโอเคเลยครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนส่วนหัวเป็นอย่างอื่นอ่ะ มันอาจจะดูดีกว่านี้ก็ได้ครับ ไซโคลตอนไดรเวอร์จาก The Movie ภาค Beyond Generation ครับ เป็นเข็มขัดแปลงร่างของ Mask Rider Century ครับ ดีไซน์ของเข็มขัดก็จะมีความคล้ายคลึงกับเข็มขัดของไรเดอร์ยุคโชวะเลยครับ และนอกจากจะใช้แปลงร่างเป็น Mask Rider Century แล้ว เข็มขัดเส้นนี้ก็มีฟังก์ชันในการส่งร่างจิตของผู้สวมใส่ไปยังช่วงเวลาอื่นได้ครับ และยังสามารถส่งคนจำนวนหนึ่งไปยังช่วงเวลาอื่นได้อีกด้วยครับ แต่ขอย้ำว่าส่งไปได้แค่ร่างจิตนะครับ คือสภาพก็ไม่ต่างจากวิญญาณเลยครับ คือสัมผัสอะไรไม่ได้เลย ส่วนกายเนื้อก็อยู่ที่เดิมครับ เพิ่มเติมคือหลับเป็นผักครับ สมมุติว่าถ้าร่างกายเนื้อถูกทำร้ายจนถึงชีวิต ร่างจิตก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะครับ จึงจำเป็นต้องมีคนคอยคุ้มกันส่วนของกายเนื้อเอาไว้ครับ คือไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์หรือว่าไร้ประโยชน์ดีครับ เข็มขัดเส้นเนี้ย แถมเงื่อนไขการแปลงร่างก็ดูวุ่นวายใช้ได้เลยครับ ประตูสี่มิติจากซีรีส์ Mask Rider Geats ครับ ใครที่เคยดูซีรีส์ของ Geats ก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่า คนที่จัดเรซาร์กลางปีที่เป็นเนื้อเรื่องหลักของซีรีส์เนี้ยเป็นคนจากโลกอนาคตครับ และประตูสี่มิตินี่แหละครับ ที่เป็นสิ่งที่พาพวกเขามายังยุคปัจจุบันครับ ดีไซน์ก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่อันเรียงซ้อนกัน แล้วก็หมุนอยู่ตลอดเวลาครับ และตรงใจกลางของสี่เหลี่ยมก็จะมีบางอย่างที่ดูคล้ายคลึงกับแบล็คโฮลด้วยครับ ต่อมากับ Time เออโทษครับ ผิดตัวครับ เปลี่ยนแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วครับกับ Time Lord จากซีรีส์ Mask Rider Gotchard ครับ เคมี่ประเภทสิ่งประดิษฐ์เลเวลเจ็ด มีลักษณะรูปร่างเป็นมนุษย์ที่มีหัวเป็นนาฬิกา ใส่หมวกแล้วก็ชุดสูทครับ มีความสามารถในการควบคุมเวลาได้ครับ แต่ถามว่าสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ไหม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่า Time Lord ที่สามารถเดินทางข้ามเวลาได้เป็นเวอร์ชัน Daybreak ครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าถูกใช้โดย Gotchard Daybreak ครับ แถมยังเคยเดินทางข้ามเวลาให้เราเห็นกับตาในซีรีส์แล้วด้วยครับ ส่วนดีไซน์ของ Time Lord Daybreak ก็ไม่ได้แตกต่างไปจาก Time Lord เวอร์ชันปกติเท่าไหร่ครับ ต่างแค่ว่าตัวของ Time Lord Daybreak จะมีลายไฟตามตัวครับ และสุดท้ายกับ Giganliner ครับ ซึ่งกำลังจะปรากฏตัวมาใน The Movie ภาคใหม่ของ Gotchard ครับ แน่นอนครับว่าหนังมันยังไม่ฉายแต่ว่ามีข้อมูลปล่อยออกมาบางส่วนแล้วครับ โดยข้อมูลที่มีการปล่อยออกมาก็เหมือนจะบอกนะครับว่าตัวของ Giganliner จะเป็นยานพาหนะที่จะพาพวกของ Gotchard ไปยังอนาคตครับ ดีไซน์ก็จะเป็นรถไฟหัวรถจักรไอน้ำสีทองตัดกับสีดำครับ แล้วก็มีสีม่วงกับสีฟ้าแทรกตามส่วนต่างๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ